หมุนให้สุดจ้ะเพื่อติดนี่ รุ่นนี้ติดง่ายจ้ะบ่ต้องกดถึง 2-3 เทื่อค่ะหมุนครั้งเดียวก็คือติดเลยล่ะ สวัสดีค่ะมาเจออ้อมกับอ้อมอีกแล้วจ้ามื้อนี้อ้อมจะมาแกะกล่องรีวิว เตาแก๊สปิกนิกจ้ะยี่ห้อ AIKO จ้ะรุ่น AK-200S จ้ะ รุ่นนี้แถมกระเป๋านำจ้ะกระเป๋าก็คือตัวกล่องสีดำๆนี่เนาะจ้ะ แล้วก็รับประกัน1ปีจ้ะ ราคาที่ขายในออนไลน์เนาะจ้ะอยู่499บาทจ้ะแต่ว่าอ้อมใส่โค้ดส่วนลดใส่ คูปองอิหยังหลายๆอย่างก็เลยได้มาในราคา388บาทจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะ มันเป็นแก๊ส ปิกนิกที่เขาไว้ใส่กระป๋องนะจ๊ะเอาไปไว้ตั้งแคมป์ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะจ้ะ เพื่อเป็นแนวทางว่า ผู้ใดกำลังสนใจจะซื้ออยู่เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตจ้ะ ยี่ห้อ AIKO เขาเขียนว่า AIKO AIKO รุ่น AK-200S เขาห่อมาอย่างดีเลยจ้ะ ซีลอย่างดี หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะนี่แกะออกมาแล้วส่งตรงจากโรงงานจ้ะ บ่มีหม่องแตกหม่องหักเนาะจ้ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าข้างในหน้าตาเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ กระเป๋าก็จะเป็นล็อกเนาะจ้ะนี่ ที่จริงเขาจะสูดมาทางนี้เราก็สูดออก แกะกล่องครั้งแรกเลยจ้า อ้อมก็บ่เคยใส่เตาแก๊สปิกนิกมาก่อนเนาะจ้ะ นี่เป็นครั้งแรก แทนแทนแทน <laughs> รุ่นนี้ที่ว่าเขาฮิตกัน
เพราะหัวแก๊สเป็นหัวสแตนเลสจ้ะจะบ่เข้าสนิมแล้วก็ถ้าสามารถทำความสะอาดได้ก็จะมีรุ่นถูกกว่านี้อยู่จ้ะ
เป็นเหล็กจ้ะ เป็นเหล็กเคลือบอยู่แต่ว่าก็มีโอกาสสีหลุดสีหยังนะจ้ะแต่ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม จะบ่เข้าสนิมเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายจ้ะ นี่พอแกะออกมาแล้วเขาก็จะมีขั้นตอนการใส่ให้เนาะจ้ะ อ่านคำแนะนำก่อนใช้เนาะจ้ะ ก็มีรับประกัน1ปี แต่ว่าข้อกำหนดเพิ่นก็คือห้ามใช้ในการพาณิชย์ก็คือ เอาไปใช้คือจั่งเฮาขายหม้อชาบูอิหยังซี้นะค่ะ เอาไว้เหมาะสำหรับไว้ใช้ในครัวเรือนจ้ะ ตัวนี้สิเป็นตัวปลดล็อก ปิดล็อกแก๊สเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะ นี่กำลังไฟก็คืออยู่ 2.4 kW ค่ะ ไฟเพิ่นเร่งได้ส่ำนี้นะจ๊ะ ก็มีหลายรุ่น บางรุ่นก็ได้ 2.9 ก็มีค่ะ 2.8 ก็มี ความแรงของไฟ ก็จะมีคู่มือมาให้จ้ะว่าใช้งานจั่งใด นี่ วิธีใส่กระป๋องแก๊สเนาะจ้ะ นี่ตรงนี้เขาบอกว่าปลดล็อกกับล็อกเนาะจ้ะ ตรงที่อยู่หน้าเครื่อง ก็มีขั้นตอนใช้งานเนาะค่ะ เราก็อ่านก่อนใช้งาน ก็มีใบรับประกันมานำจ้ะ อยู่ในใบคู่มือ รูปทรงตัวเครื่องก็สวยงามค่ะ ออกทองๆเทาๆเนาะจ้ะ ดีไซน์สวยงาม วัสดุดี น้ำหนักอยู่ที่ 1.3 กิโลจ้ะ นี่บอกไว้เบิดเลย นี่สามารถแยกออกได้ค่ะ แยกออกไปทำความสะอาดได้ ส่วนของเตาแก๊สก็จะเป็นแบบนี้ หัวแก๊สก็จะเป็นทอง เดี๋ยวเรามาเบิ่งไฟกันเนาะจ้ะ ส่วนแก๊สอ้อมก็สั่งมาจากบริษัทเขาคือกันค่ะ แต่ว่าสั่งแยกมาเนาะค่ะ สามกระป๋องนี่อยู่ 129 บาทจ้ะ เป็นแก๊สที่บ่สามารถเติมได้เด้อจ้ะ ใช้หมดก็คือทิ้งเลยนะจ้ะ บ่สามารถเอาไปอัดแก๊สใหม่ได้ นี่เป็นของบริษัท AIKO เลยนะจ้ะ นี่ แก๊สตัวนี้เราก็ใช้ของยี่ห้อ AIKO เลยเนาะจ้ะ นี่จะเป็นยี่ห้อของเขาเอง แก๊สกระป๋องห้ามเติม AIKO เริ่มแรกเราก็จะเปิดฝาแก๊สออกก่อนเนาะจ้ะ แก๊สกระป๋องแบบเติมไม่ได้นะคะ เราก็ต้องเก็บฝามันไว้นำเด้อค่ะ เพราะว่าเราจะต้องมาปิดหลังเราใช้งานเนาะ ถ้าเราใช้งานบ่เบิด หนึ่งกระป๋องจะใช้ได้ 40 ถึง 50 นาทีค่ะ ในการเฮ็ดกับข้าว ส่วนเว้าตรงนี้จะเป็นตัวที่เอามาใส่กับล็อกตรงนี้จ้ะ นี่ ต้องหันใส่นี่เท่านั้นเด้อจ้ะ เขามีล็อกมาให้ เป็นการล็อกของเตาแก๊สนะจ้ะ ต้องใส่ให้ถูกทางเท่านั้นเนาะจ้ะ แก๊สจั่งสิเข้าไปได้ ตัวแหลมๆตรงนี้ก็จะเข้าไปในร่องข้างล่าง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน นี่จะเข้าไปในร่องตรงนี้จ้ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้งให้เบิ่งเนาะจ้ะ การใช้เตาแก๊สปิกนิคครั้งแรกเนาะจ้ะ เราต้องง้างตัวนี้ขึ้นก่อนจ้ะ แล้วก็วางให้แก๊สได้อยู่ในระดับกับตัวล็อกนะจ้ะ นี่ เราก็จะกดเข้าไปนิดนึง แล้วก็เอาตัวนี้ล็อกลงเนาะจ้ะ แล้วก็ตัวนี้จะต้องกดลงเพื่อล็อกเตาแก๊สจ้ะ ถ้าเราจะปลดล็อกก็คือดีดขึ้นเนาะค่ะ จะอยู่ด้านบน นี่ นี่แก๊สก็จะหลุดออกมาแบบนี้เนาะจ้ะ เอาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะ ง้างขึ้นแล้วก็กดเข้านิดนึง แล้วก็กดล็อกตัวนี้จ้ะ เพื่อล็อก นี่ นี่ก็คือตัวหมุนนี่ต้องอยู่คำว่าออฟจ้ะ ต้องอยู่คำว่าออฟเท่านั้นจ้ะ นี่ ห้ามอยู่หม่องนี้เด้อจ้ะ บ่ซั้นเฮาจะบ่ติดตั้งกระป๋องแก๊สลงไป ตัวหมุนปิดเปิดนี่ต้องอยู่คำว่าออฟเท่านั้นเด้อจ้ะ อ้าว เดี๋ยวเราจะมาจุดแก๊สกันค่ะ เฮาก็จะปิดฝาก่อน ขั้นตอนก็คือต้องหมุน หมุนให้สุดจ้ะ เพื่อติด นี่ รุ่นนี้ติดง่ายจ้ะ บ่ต้องกดถึงสองสามเทื่อค่ะ หมุนครั้งเดียวก็คือติดเลย แล้วเราก็สามารถหมุนแล้วก็หรี่ไฟลงได้เรื่อยๆจ้ะ ฮ้อนเด้อจ้ะนี่ ฮ้อนดี ไฟละเอียดดีมากเลยจ้ะ นี่ ติดง่ายเนาะจ้ะ นี่เรามาเบิ่งว่าอุณหภูมิเท่าใดเนาะจ้ะ โอ้ อุณหภูมิสูงอยู่เด้อจ้ะ 153 เนาะจ้ะ 153 องศา นี่เฮายังเปิดบ่ทันสุดเด้อจ้ะนี่ เปิดแค่ครึ่งเดียว
เปิดสุด เบิ่งความร้อนกันจ้ะ
โอ้ อยู่ 240 เลยเด้อจ้ะ อยู่ประมาณ 200 เนาะจ้ะ 200 ถึง 240 ค่ะ อุณหภูมิองศา รับรองว่าเฮ็ดแนวกินสุกแน่นอนจ้ะ ไฟแรงดี นี่หลังจากเฮาหยุดใช้ เฮาก็หมุน ต้องหมุนตัวนี้ให้ไปฮอดออฟจ้ะ ปิด เฮาจะบ่ทันให้ เฮาสิบ่ทันแกะออกจ้ะ ต้องรอให้มันหายร้อนก่อน แล้วก็บริเวณนี้ให้หัวแก๊สนี่ให้บ่ร้อนนะจ้ะ เฮาจั่งปลดแก๊สออก นี่เฮาก็ง้างออกได้เลย ก่อนเฮาสิเปิด เฮาต้องสัมผัสตัวถังแก๊สก่อนว่ามันร้อนบ่ ถ้ามันบ่ร้อน เฮาจั่งปลดออกได้นะจ้ะ ถ้าสมมุติว่ามันร้อน เฮาจะบ่ปลดออกจากตัวแก๊สนะจ้ะ หากแก๊สของเฮามีกลิ่นหรือว่ามีกลิ่นแก๊สนะจ้ะออกมา ตัวจุดแดงๆ นี่คือตัวเป็นจุดที่ว่าเอาไว้ตัดแก๊สนะจ้ะ ตัดระบบอะนะจ้ะ เฮากดเข้าไปนะจ้ะ ตัวนี้เขาก็เขียนมาในคู่มือเนาะค่ะ ก่อนใช้เฮาก็จะอ่านคู่มืออีกทีหนึ่งเนาะจ้ะ นี่ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดใช้เนาะค่ะ แก๊สก็บ่ร้อน เฮาก็เลยจะปลดออกเนาะจ้ะ นี่โดยการกดตัวนี้ดีดขึ้นนะจ้ะ ปุ่มรีลีสนี่จ้ะ แล้วก็ตัวนี้ก็ต้องอยู่ออฟตลอดจ้ะ แล้วก็กดขึ้นนะจ้ะ ใช้มือกดขึ้นแล้วแก๊สก็จะดีดออก นี่ แก๊สกระป๋องเฮาก็จะดีดออกอัตโนมัติจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ ก็เหมาะแก่การไปแคมปิ้งจ้ะ หรือว่าไปเฮ็ดกับข้าวอยู่ทุ่งนาเนาะ ถ้าผู้ใดบ่อยากดังไฟ กระป๋องหนึ่งเขาก็การันตีมาว่าเฮ็ดกับข้าวได้ 40 นาทีถึง 50 นาทีค่ะ ของยี่ห้อเขาเอง ยี่ห้อ AIKO จ้ะ มากับตัวเตาแก๊สเนาะจ้ะ เพื่อความปลอดภัย น้ำหนักก็เบาจ้ะ พกพาง่าย อยู่ 1.3 กิโล พกพาง่าย มีกระเป๋ามาให้พร้อมจ้ะ นี่ด้านหลังของเตาแก๊สเนาะจ้ะ ส่วนตัวนี้ก็ถอดทำความสะอาดได้ค่ะ ไฟก็ละเอียดดีเนาะจ้ะ วัสดุแข็งแรง นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ใดกำลังสนใจอยากซื้อเนาะจ้ะ เลยมารีวิวให้เบิ่ง การที่เฮาถอดไปทำความสะอาดแล้วเนาะค่ะ การประกอบกลับมันจะมีเว้าอยู่ตรงนี้เด้อจ้ะ นี่เว้าอยู่ตรงนี้ เป็นจุดที่ว่า นี่ ใส่กับหัวตรงสีขาวๆ นี่เนาะค่ะ นี่มันจะมีจุดของเขาอยู่ มาร์กไว้เนาะจ้ะ ไฟสวยงามจ้ะ ยี่ห้อ AIKO AK-200S เนาะจ้ะ ช่วงนี้กำลังฮิตเลยจ้ะ เพราะว่าวัสดุสามารถทำความสะอาดได้ แล้วก็บ่เป็นสนิมเนาะจ้ะ ก็อ้อมขอจบคลิปรีวิวส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ